เพื่อนๆ ขออนุญาตคุณรักชมได้เลยค่ะ
ปิดให้ดีลูก
นี่นะคะเขาก็จะนิ่งกับเท้าเขาค่ะเท้าเขาเป็นสีน้ำตาลเลย นะคะเพื่อนๆน่ารักน่ารักเป็นแบบลายน่ารักน่ารักแทนค่ะเพื่อนๆ ฉบับหนูยังอยู่หนูยังหนูยังหนูหนูอยู่ในการ์ตูนค่ะเพื่อนๆหนูอยู่ในการ์ตูนค่ะ แล้วครอบครัวหนูก็มาอยู่หมดเลย ส่วนนี้คือบ้านการ์ตูนนะคะเพื่อนๆบ้านการ์ตูนของหนูค่ะเขาเลือกบ้านหนูเป็นแบบนี้ฉบับผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนฉบับผู้ชายก็จะหนูไม่รู้ค่ะเพื่อนๆของฉบับผู้ชายอะ เฮ้ยทำไมกล้องมันหมุนน่ะเพื่อนๆทำไมกล้องมันหมุนน่ะเพื่อนๆทำไมกล้องมันหมุนน่ะเฉลยค่ะหนูหมุนโทรศัพท์ค่ะเพื่อน นะคะเพื่อนๆน่ารักน่ารักแต่
เพื่อน ช่วยฉันหน่อย
อะไรคะ
เก้าอี้หน่อย
ให้ช่วยทำไง
นูน่ารักน่ารักแทนดิดนิ้ว หนูเลยฉันเป็นฉบับแบบนี้เลยค่ะ
ปิดประตูงับให้ดีลูก
บ๊ายบาย